บอกเลยมึง
ชิงไดโก
สวัสดีครับวันนี้ช่อง Meekhao คลิป Vanguard V-Standard ระหว่างเอ่อแซงการ์ดแซงกัน
แซงกัน
ปะทะเอ่อเงือกสายอะไร
ทุกสาย
อ๋อทุกสายโอเคมีอะไรใส่มาก่อน
เป็นสอง
อ่า
ผู้ขวักไขว่ในการสุ่ม
โอ้
โดน
อ๋อนี่จะได้โชว์เทคไง
สิบเก้า
เกินไป
จะได้โชว์เทคไอ้ลุก
มือนี้ไม่มันละเป็นสี
ไม่รู้เหมือนกันเพราะมือมันใส่อย่างละใบก็ไม่รู้ว่าจะมันยังไงทำไมอะ
กูไม่ใช่
เปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
กูโดนไอ้กูโดนตีมาแล้วเป็นจักรพรรดิเนี่ย
ตายปะโอ้มีเกียรติเดียวทั้งเกม
เรียงเกียรติอันนี้อันนี้คือเรียงเกียรติเหรอ
อยากชนะก็พูดดีๆเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยคุณมันเหลี่ยม
ไม่เป็นไรนี่
เดี๋ยวปล้นเลย
มีมีมี
นี่เอาเขาไปทั่ว
ไล่ก็ไม่ได้ไล่มาจากพักกระจา
ของพี่มัน
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
เออไล่มา
โอ้โหจั่วยังจั่วทิกเกอร์ไลท์จั่วหนึ่งก่อน
อันนี้เอาจริงๆ
สกิลแสดงท็อปเจ็ดใบลงแวนเรีย
รู้สึกแต่มันไม่น่าเป็นไร
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ยกเว้นไม่ไม่
แสดงเป็น normal ไม่ซ้ำกันเอาหนึ่งใบ
ช่วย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 กันคิดหน่อยว่าฟิกเกอร์ให้จักรพรรดิ
เอาไงเอาไง
สองเอาสองกัน แล้วก็เอาหนึ่งใบในมือกับ
ลดจากสามอย่าง
กอง
ให้สองในสาม
ใช่กับใต้กอง
ว่าจะจั่ว
มีเทคทุกตัวพันพัน
นิวใบนี้กันสกูได้
ไม่ใช่อะไรโลกประมาณ
แล้วเปิดไม่เจอ
ว่าหนึ่งในสาม
เดี๋ยวมันหมายหมายถึงมันเปิดซ้ำเลย
โลกชาวมันมันกากเกินไป
เปิดเจ็ดใบเนี่ย
หรือจะเกณฑ์ไลท์โรงแรมอะไรก็ได้อะ
ยาวยาว
มันก็มันก็คือมันก็ลบ
ผ่านเลย
เอาเล่นก่อนเล่นก่อนทุกคนรออยู่
เฮ้ยอย่าจิ้มมือถือดิเข้าจอพัง
ไม่มีอะไรขึ้นมา
เฮ้ยอย่าทำ
อย่าทำ
ไม่มีอะไรให้เดียวบอกเลย
โคตรเวอร์อยู่ได้วิจักรผมดวงดีจัง
เดียว
อุ้ย
ไม่มีตอนแรก
ต้องทิ้งมือวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ของของอะไรสักอย่าง
มันตาย
ห้ามตีทำตีจักรพรรดิแน่เลย
กูก็ไม่กี่แล้วปะกูจะตายอะไรอย่างกูโดนลุมเลยสามสิบอยู่คนเดียวทุกคน
โอกาสอยากฮิตก็ฮิตฮิตไปเลย
กูไม่ตี
เฮ้ยบลัสเตอร์
หกเจ็ด
สามพันพันเสร็จ
เดียวบลัสดัก
ครบเลยวะ
ไม่รู้กูยังไม่รู้เลยใครเป็นพระใครเป็นกบฏกูดูไม่ออกเลยตอนนี้
คือมีจักรพรรดิแม่งละลาน
ผ่านยังครับ
คนเดียวเลย
เล่นทำไมวะ
ทรราชดีวะ
กิ้วตรงนี้แหละ
นี้เลย
เออ
เริ่มมันร้อน
ไป
กูตีใครก็ได้
เรนเดียไงล่ะ
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เกิน
ใบเดียวที่ซ้
ต่อให้เป็นสีฟ้า
โอ้
ต่อให้มันเป็นสีฟ้าก็ยัง
บัตเตอร์ดาร์กยิงได้นี่หว่า
ำยิงได้งั้นเก็บได้เหรอ
ตีเลย
งั้นก็แค่นี้พอ
ก็ยินดีด้วย
โอกาส
เปิดมีสักอะไรไม่ได้
สาม
มีแซกด้วย
สิบสามสิบสาม
เฮ้ยทำเป็นเนียนเนียนไปโชว์อย่าหาท
เหมือน
ตรงไอเชี่ยนี่ไป
เหมือนเหมือนเหมือนเลือก discard discard เสร็จ
ยิงหรือเปล่า
สิบเก้า
ตีได้ด้วย
ยิงเฉย
การ์ดเสียไร
กินไหน
ำเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าหาท
การ์ดในมือแบบเลือก creature ทิ้ง
ำโคตรเท่
สองได้ไม่เอาหรอกแดมอะ
จัดไป
ออแวน
เฮ้ย
โอ้ยรู้หลอดแล้ว
เกือบเออ
เฮ้ยมันมี
หรือว่าทำ fic เหมือนไอ้นี่วะทำ
เรนเดียร์
fic เหมือน Hearthstone ไปที่ Hearthstone คนเริ่มหลังจะมีเหรียญอ่ะใช่ไหม
อ่า
ก็ก็มีเหรียญและเหรียญนั้นสามารถทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้จักรพรรดิอยากเอาไปทำอะไรไปคิดเอง
มือกู
ทำไมอ่ะ มันอยากระบายจะมันจะดียังไงวะ
ใช้เมื่อไหร่ก็ได้เหมือนเป็น treasure token
ลงอะไรเนี่ยเออ
เออ
หมื่นห้าวันกันต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ
ดอมันลุยเว้ยโหดอยู่
แล้วก็เขาเอาไปคิดเองอยากอยากเอาเหรียญนั้นมาเป็น life อยากเอาเหรียญนั้นมาเป็น mana หรืออยากเอาเหรียญ
หมื่นหก
ไอ้เหี้ยบอร์ดยาวขนาดนี้เซ็นเกี้ยกว่าจะกลับ
คิวบูหรือตีเสร็จเข้าโซ
ไม่
เก็บเกียร์สามหรือสูงกว่าในดอก
เข้าบ้าน
ได้จัวหนึ่ง
เฮ้ยดี
ถ้าถ้า creature ตายมาสองเม็ด
ยี่สิบเอ็ด
ถ้าใครรู้ไลท์ไม่ถ้าใครตายอ่ะเอา
อ๋อไม่ฮิวฮิวได้ด้วยพลังฮิว
ที่เองแต่
แซกจัว
เวลดูวี่มันโดนดอดอ
แล้วจะหลุด
ไม่เกินสาม
ทิ้งมือสองใบ
ไลฟ์คนนั้นไลฟ์คนนั้นที่ได้ไป
ได้ได้ไปตอนตอนต้น turn อะไรตอนต้น turn
creature ต้องตาย
ต้องตายได้
ทิ้งสองใบ
ถ้า player ตาย
ทิ้งแล้วทำไม
ลงไป
ดูดู
ตีเสร็จทิ้งสองใบเปิดสิบ
โอเค
ขอไลท์
สามสี่ห้าเฮ้ยได้หกกิฟต์เธอนี้
creature ตายมันโต player ตาย
ใช่เหรอวะ
เปิดสิบ
โอเค
ถ้า normal ไม่ซ้ำ
อ่า
เอาหนึ่งใบมา ride
อ่า
โอ้
พูดซ้ำเหมือนเดิม
โอลิเวียก็มี
เฉยออกกีฟ
ได้ลบหนึ่ง
นี่ถ้าตัวมันกินแล้ว
เอาเท่เอาเท่ไว้ก่อนเอาเท่ไว้ก่อน
แล้วมันเปิดอีกนะเปิดอีกรอบไหม
เดี๋ยวเปิดอีกรอบ
หกว่าไตเว้ย
โกงเกิน
หกหกเฟิร์สไตเฟิร์สไตเลยเหรอ
เออ
ไอเนี่ยสองตัว
คุณโดนผมคุณโฟฟ้า
กูกูบล็อกบล็อกแล้วแซกเดินแลนด์
สกิลเปิดสิบ
โอเค
สาม
เปลี่ยนสาม
มาเถอะ
เก้าสิบอันนี้ซ้ำแต่อันนี้บอกว่าถ้าถูกแสดงโดยเอฟเฟกต์นับเป็น trigger
อ่า
อันนี้มันนับ normal
อ่า
ก็ไม่ซ้ำนะครับ
อานนท์มานอก
โอเค
จริงๆเราอยากให้มีอีกกฎหนึ่งมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้มันขึ้นมาเป็นกฎได้อะคือให้พักดี
ได้
บล็อก
ฟอร์สโปรเทคเอ็กเซลอย่างละหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยสิบเก้า
แต่ถ้าเป็น emblem ปุ๊บมันก็เปิดตัวไง
ทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มันติดตรงนั้นไง
พี่ชาย
ไม่ก็ต้องเปิดตัวไงถูกป่ะ
ไม่มีแล้ว
Excel สอง Protect หนึ่ง
ก็
ไม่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 
เอาไม่เอาโปรเทคสอง
ไม่ไหวไม่ไหว
อยู่ช่องเดียวกันอยู่ช่องเดียวกัน
ตัวปุ๊บมันเหมือน
Excel หนึ่งนี่หนักคอสัส
แล้วสี
อย่าหาทำ
คุยแล้วกูจะเล่น
ฟอร์สแวนเลย
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิด
แต่
มันต้องให้เท่าเทียม เพราะฉะนั้น
ไม่ไม่ต้องบอกว่าใครก็ได้
ฟอร์สแวนแล้วกัน
แต่
ฟอร์สแวนหนึ่งแดมฟรี
จริงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้
โปรเทค เซลสองตัวหนึ่ง
เก่งเนาะ
รูมันก็จะ
โอ้
โอ้จวดแบบนี้สามสี่หนึ่งได้
ใช่
โอกาส
โอ้
ตอนนี้คือสีขาวกับสีฟ้า
จบเทิร์นเอาตัวที่ไลท์กับใต้เอาเกรดสามในโซมาเลย
แป๊บเดียวนั่น
ฟอส
สี่ฟอน
กูว่ามีแค่เกมนี้แหละ
เดือนเดียว
จัดมัน
เดือนเดียวหกคิ้ว
อันนี้หัว
โคตรไปยอดเลย
ไม่ต้องงงนะ
เรื่องดีท้าย
เฮ้ย
โอ้ยังจะเอา
ยังไม่เลิกยิงอีก เอาไหนบอกแซงการ์ดเวนหลอกกัน
This isn't even my final form
เดี๋ยวค่อยเล่นกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเด้เอาเท่ก่อน
มีหก
อยู่ไหน
นี่คืออะไรอ่ะหาอะไรอ่ะ
หาเกตหนึ่ง
โอเค
เย็น
แต่คิดว่าคนจะตีไหมอะ
เข้าเลย
ตีใครเนี่ย
ดอแวนสตีเปล่าข้าง
กูก็พอ
เลยยิงเลยเนี่ยจะลุยกันสาม
หายกันแล้ว
ไปมาแล้วโอ้โหตีกันสามใบ
โอ้โหเอาทุกอย่างคนนี้
เอาเด้
แปดแวน
นี่ไงมีไม่มีคน
ไม่มีคีย์นะ
เอาเหรอ
เออ
เอาไม่บอกใจได้โหพี่ผม
อะไร
แวนอ่ะ
คนรั่ว
โคตรกระลัวเลยเข้าเลย
เนี่ยอย่าคีย์ละ
เฮ้ย
โอ้โหเก่งเกิน
เน้นเล่นนานเน้นเล่นนาน
ก็ก็ใช้แค่
หนึ่งแดมมา
ผ่านนะ
จบละ
ยืนสิบสามสินะครับ
สิบสาม
อ๋อ ปั๊มกิฟต์ไว้ก่อนแล้วไปเล่นแซงการ์ดโอเค เข้าใจละ แผนดีอยู่
โอ้โหตัวตี
ต้องอดทน จริงๆมันต้องอยู่สิบแปดนะมันไม่ติด
อ๋อ โอเค
ตัวตีอย่าง
ว่ามันไม่ใช่ปืน
โอ้โหมันใส่อย่างระบายมันจะอยากได้อะไรดีๆวะ
จะเอาอะไรคุณอีก
เนี่ยลุกได้เนี่ยก็ดีแล้วเปล่า
ดูไม่ได้ มันต้องเห็นยกสามไป
เอาบัตรซบ
ทุกคนจะมีหรือเปล่า
สองเหงาอยู่เนี่ย
สิบสามแวน
คือคุณไล่คอมมานเดอร์ไปคุณก็ไม่เหงา
อะไรเนี่ย
เอาแจ๊วเอา
เออ
มีบัตเตอร์เบรกไม่ต้องการละ
อืม
เดี๋ยวจะสี่ตัวอะไรก็ดูก่อน
จอแจ๊
โอ้โห
ฟ้าด้วย
ถ้าเปิดได้โอลิเวียแล้ว
โอเคคอมแบทครับ
ยี่สิบสามดูเชิง
อุ้ย
แล้ว
เย้
มีตัวไหนยี่สิบสาม
โอ้โหยาว
แวนสามสาม
ใช่ไหม
สามสิบสามแวนการ์ด
โอกาส
สิบ
สี่สอง
แหลมเดียว
โอ้ทิ้งเลย
สี่สองอะไรนะตายแล้ว
โอลิเวีย ไม่ซ้ำได้โอลิเวีย
โอ้ยไม่ไหว
โอ้ยมันว่ะพี่
ไส้
มันจังเลยครับเด็กนี้
เออดีโอไม่รู้ไม่รู้เทคเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็รู้เอง
แม่งแม่งเดี๋ยวมา
เอาไม่มีภาษาเงือกเลย
เป็นหมื่น
ใช่เหรอ
แปดพันเลย
บ้าไปแล้ว
บ้าแล้วอ่านก็ไม่ออก
ฟอส
ฝอช่อง Excel ยังเดือด
สกิลตัวนี้
โกงเกิน
เห็นเกรดสามอยู่สูงกว่าลงแวนบวกห้าพัน
เฮ้ย
แล้วก็สามารถโซบัสสามจั่วสอง
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ชื่อนี้เธอละครั้งวะนะ
ใช้ได้เสร็จแล้วตี skill โอลิเวียชี้ rear กี่ตัวก็ได้
สีดำมีกี่คน
ถ้าชี้ชื่อไม่เหมือนกัน stand ทุกตัวที่ชี้
เฮ้ย
สามใบนี่แหละ แล้วก็ถ้า stand ได้สามตัวบวกคี van
เฮ้ย
สองคี
โอกาส
สองคี
ไม่กาดไม่ได้
ฮิวอีกแล้วเหรอ
อยู่ไม่ได้เว้ย
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
เตรียมเอามือให้ผมดูเลยแล้วกัน
พลังนี้กัน
เทคเลย
ยกเว้นว่ามีใครกวนตีน
เราทางแวน
เฮ้ยยี่สิบสาม van
เอ๊ะเจอเป้าอีกหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเชียร์กัน
ห้าพัน
เป็นเป็น
เท่าไหร่
เหมือนดีใจโอ้โหเปิดตัวแล้วเว้ย
อันนี้ สิบแปดห้าพัน
ทำอะไรบ้าง
ห้าพันยี่แปดอันนี้สามยี่แปด
ทำอะไรนะได้ทอยไหม
สามสาม
เฮ้ย
ไม่เข้าแล้วเข้าแล้ว
ฟอส
หลังเท่าไหร่พี่
กี่ฟอแล้วเนี่ย
สี่
จั่วมา
ทุกคนเห็นรู้สึกว่าไม่ตาย
เฮ้ย
ยี่สิบสอง
ได้อยู่อัดมัน
ว่าคืออาจจะเปลี่ยนโลจากจักรพรรดิเป็น
เฮ้ย
มาแล้ว
จริงๆนะ
ชนะทางลัด
ถ้าไม่ตีไร
ชนะทางลัด
ไลฟ์ก่อนจะไลฟ์ไม่
ชนะทางลัดเฉย
เออดีอยู่
ปราบดาพิเศษ
ความสอง
ผู้ตรวจการกูแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ดีอยู่ตัวนี้
ไม่ได้แล้ว
ความสอง
เอาแวนไม่ต้องไม่ต้องบาสเหรอ
ถ้าถ้ามันบอกว่าถ้าแดมหมดอะหงายคืน
เย้ถามเป็นเชิงได้เท่เฉย
ใช้เลยเนี่ยเฮ้ยมันจักรพรรดิหรือเปล่า
บัสเบน
ทำซิ
รีไทายว่ารีไทาย
ยิงอะไร
บาสบัสเตอร์
บัสเตอร์
ใช้
นี่ทำ
อันนี้ไม่มีเทค อันนี้มีอยู่ อันนี้ก็มี
ว่าเดี๋ยวแสบนี้เสร็จด้วยนะ
เกณฑ์สาม
อันนี้จั่วสองใบเว้ย
ใบบอกว่าพันล้อโซบัสสามจุดสองแต่โซไม่มี
ยิงไงเนี่ย
โอเค
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เป็นจริงว่ะ
ยังการ์ดโคเทค
มาแล้วตัว
ทำอะไรอ่ะ
มันบอกว่าถ้าเมื่อแทงการ์ดตีถ้าแดมมืดหงายแดมหนึ่งแล้วก็บวกบวกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสาม
ห้าสามเดี๋ยว
ห้าหมื่นสามโปรเทคคุณมา
เฮ้ย มีโปรเทคนี่หว่ามี
แดมเดียว จะลอยเป็นรอดวะ
ปล่อยให้แตกได้อะ
ไม่ตี
กูโดนลักไก่
จะเอาทางลัดเหรอ
เก็บไว้พอเผื่อมีใครตีกูจะได้บล็อกและแซง
โอ้ยมี
โอ้โหเดี๋ยวเซนเกียร์มันตัวใหญ่ขึ้นเลย
เฮ้ย
เออ
โอ้ยพี่ผม
หมดแรงเลยโอ้ย
เป็นเดตักด้วย
อ่าเทค
เข้าหนึ่ง
ไม่ใช่
มือหนึ่ง
ทำคอมมานเดอร์
โปรเทค
มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์
ไม่ใช่
หน้า
หน้าหมดอีกรอบ
คอมมานเดอร์รอเร็ว
ได้ได้สองเมตรได้สอง
การให้หมด ผมเล่นแบบเพย์เซฟ
อะไรวะเนี่ย
น่ากลัวนะ
ยี่สิบแหวน
นี่มาอะไรวะ
กูไล่ไอ้เนี่ยกูกลัวมากเลย
ไม่ไหวอะ
ไอ้เหี้ยมันเดินเลยอะ
ยังไม่เสร็จ
กูกลัวมาก
สามหมื่น
ลูกชิ้น
หมื่นหก
เฮ้ยร้ายว่ะตีคนนี้
ดีโอ
เฮ้ย
ผ่านสินะ
ยี่สิบสามสิบ
เออยี่สิบวิจะตีโอ้ย
ดีโอ
หลับเลยอะ
skill เมื่อลงเก็บเกรดสามหรือสูงกว่าในดอกกลับได้
เฮ้ย เมกาโคโลนี่
ไม่มันเก็บ normal unit พูดผิด
อ๋อ
แต่ถ้าเก็บเกรดสามหรือสูงกว่า ชี้เลยฝ่ายห้าม stand
เฮ้ย
เฮ้ย
ชี้แหลงเรือน
วัดใจกันไหม
เมกาโคโลนี่
ไม่วัดใจ
คือสีเหลือตัวดำอยู่ใต้โอลิเวียอยู่ใต้กิฟอยู่ใต้ โอ้โห แล้วกูจะเจอตัวอะไรวะเนี่ยนี่มีสับกองด้วย
เอาไม่สับเหรอ
นี่มีอะงั้นแวนก่อนก็ได้
ดาหน้าตีคิงอะคิงแม่งก็จะงงแล้วว่า
สามสาม
ตีใครมันไม่เกี่ยวเลยว่า ว่าตีก่อนตีหลังมันขึ้นอยู่ว่าใครแม่ง power เยอะสุด
ชิบหาย
ทิ้งไปเลย
แล้วมันก็เลยต้องตีเป้า
เอ้ามาได้ไงวะ
เฮ้ย
อ๋อสับไปทีนึงอะหก
ไม่ไหว
เก้า
ท่านผู้ตรวจการ
สิบอุ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าลูบิน่าโคตรแรงเลย
เออ
ไล
ค่าค่าที่กูมี
ฟอส
อย่าให้ล่อไปหน่อย
เฮ้ย
ค่าค่า
โอ้โหอย่างแรงเดฟ
แรงจัด
ลุกฟอร์ด
ลูกตัวที่มีฟอส
มีฟอส
ที่เป็นเรียกอะ
ดีโอ
ก็เมื่อกี้
หกเวฟเจ็ดเวฟบ้า
โอ้โห
ได้ด้วยนะ
ได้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 
อันนี้หนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าแวน
ไม่ให้ได้ไหมไอ้ยามองคุณมองหน้าดิ
ดีโอ
สามสิบแวน
แตก
ตูม
จมไปเงือกอะไรก็ไม่รู้ โอ้แซงการดงานหยาบจัด เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ